Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนวัดตาลเดี่ยว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 โรงเรียนวัดตาลเดี่ยว ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 238 คน มีผู้บริหารจำนวน 1 คน คือ นางสุธารักษ์เจริญลอย ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูจำนวน 10 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้างตำแหน่งครูพี่เลี้ยง 1 คน อัตราจ้างอบต. 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ลูกจ้างภารโรง 1 คน ความพร้อมในด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา การเดินทางมาเรียนของนักเรียน นักเรียนมีการเดินทางมาเรียนหลายวิธี ทั้งทางเดินเท้า ผู้ปกครองมาส่ง และการขึ้นรถรับส่งนักเรียน โรงเรียนมีมาตรการในการดูแลการเดินทางของนักเรียนให้ปลอดภัย โดยจัดให้มีอาสาจราจรคอยหยุดรถให้นักเรียนข้ามถนน ทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นเวลากลับบ้าน และมีครูเวรต้อนรับนักเรียนหน้าประตูโรงเรียน การจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน รวมถึงบริเวณโดยรอบโรงเรียน ให้มีความสะอาด ปลอดภัย และสวยงาม มีการตรวจเช็ควัสดุอุปกรณ์ อาคารเรียน สนามเด็กเล่น ให้มีความปลอดภัย หากพบความเสียหาย จะทำการปรับปรุงซ่อมแซมทันที การบริการและดูแลด้านโภชนาการด้านสุขภาพ ให้ความสำคัญในด้านโภชนาการและสุขภาพเป็นสำคัญ โดยจัดทำโครงการเพื่อให้บริการและดูแลนักเรียนดังนี้ 1. โครงการอาหารกลางวัน จัดทำอาหารที่สะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีสารอาหารครบ 5 หมู่ 2. โครงการส่งเสริมสุขภาพ มีการประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในการตรวจร่างกาย ตรวจฟัน การอบรมอย.น้อย การให้ความรู้ในการป้องกันและดูแลร่างกาย โรคระบาดต่างๆ นอกจากนี้ยังมีมาตรการแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ อ้วน ผอม เตี้ย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้น และจากการดูแลนักเรียนในด้านโภชนาการด้านสุขภาพเป็นอย่างดี โรงเรียนวัดตาลเดี่ยวจึงได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี ระดับประเทศ ปี 2566 การป้องกันภัยธรรมชาติ มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อป้องกันเหตุจากภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นภายในโรงเรียน มีการซักซ้อมการหนีไฟ หากเกิดไฟไหม้ และมีถังดับเพลิงประจำจุดต่างๆ การป้องกันภัยจากโรคไข้หวัดใหญ่ มีการให้ความรู้ถึงวิธีการป้องกันดูแลรักษาตนเอง อันตรายที่เกิดจากไข้หวัดใหญ่ให้กับนักเรียน มีการกระจายข่าวสารความรู้ให้กับผู้ปกครองทราบถึงอันตราย อาการเบื้องต้นของไข้หวัดใหญ่ เพื่อให้ผู้ปกครองได้ป้องกันและสังเกตอาการของบุตรหลานผ่านไลน์ชั้นเรียน หากพบว่านักเรียนเป็นไข้หวัดใหญ่ จะให้หยุดเรียนเพื่อลดการแพร่เชื้อภายในโรงเรียน การป้องกันภัยจากยาเสพติด จัดกิจกรรมให้ความรู้กับนักเรียนเกี่ยวกับโทษที่เกิดจากยาเสพติด รณรงค์ให้เด็กยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติด ผ่านกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด จัดการเรียนการสอน และบูรณาการการเรียนการสอนในชั้นเรียน นอกจากนี้ยังมีการประสานงานกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในตำบล ในการตรวจปัสสาวะนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง หากพบจะมีการดำเนินการแก้ไขต่อไป การป้องกันภัยจากการพกอาวุธมาโรงเรียน มีการอบรมให้ความรู้กับนักเรียนทุกเช้า ในการประพฤติปฏิบัติตน การอยู่ร่วมกันในสังคม ภัยจากการบูลลี่ ข่าวสารต่างๆ มีการตรวจค้นกระเป๋านักเรียนทุกเช้า เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนนำอาวุธเข้ามาภายในโรงเรียน หากตรวจพบจะนำนักเรียนเข้าสู่กระบวนการการแก้ไขปัญหาร่วมกับผู้ปกครอง ซึ่งที่ผ่านมาทางโรงเรียนยังไม่พบเหตุการณ์ นักเรียนนำอาวุธเข้ามาในโรงเรียน โรงเรียนวัดตาลเดี่ยว โรงเรียนปลอดภัย ภิรมย์ฤทัยสถาน เรียนดี มีความสุข ขอบคุณค่ะ